TATARIME สวัสดีครับผมส่วนวันนี้ก็จะมาพูดถึงเนื้อเรื่องของเกมนี้นะครับ เห็นเป็นรูปผู้หญิงน่ารักแบบนี้นะครับ อย่าเพิ่งไว้ใจครับทุกคนโรคจิตแน่นอน เพราะว่าตัวผมเองก็เล่นแต่เกมโรคจิต เริ่มเนื้อเรื่องมานะครับผมเราจะได้เห็นผู้ชายผมสีแดงกับผมสีฟ้า เขานั้นมีชื่อว่าทามิโอกับคิโยชิ ทั้งสองคนนี้ได้เป็นเพื่อนและเรียนอยู่มหาลัยเดียวกันนะครับผม ตัวละครหลักของเรานั้นจะมีชื่อว่าทามิโอและเพื่อนร่วมห้องจะมีชื่อว่าคิโยชิ แนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับทามิโอนั้นเขายังไม่มีแฟนนะครับ ส่วนคิโยชินั้นเขาได้มีแฟนแล้ว แฟนของเขานั้นมีชื่อว่ามิคิโกะ วางใจได้ครับผมในครั้งนี้มิคิโกะนั้นไม่ได้ออกมาในเนื้อเรื่องด้วย ทั้งสองคนนั้นก็ได้คุยตามภาษาเพื่อนนะครับฝั่งคิโยชินั้นอาทิตย์ก่อนเขาก็ได้ไปเที่ยวกับแฟนของเขา ส่วนตัวละครหลักนั้นเขาเพิ่งได้ย้ายมาที่หอแห่งใหม่ ตอนแรกก็ได้บอกให้คิโยชินั้นมาจัดห้องเป็นเพื่อนด้วย แต่แน่นอนว่าตัวเขานั้นได้ไปเที่ยวกับแฟนนะครับ จึงไม่มีเวลามาจัดห้องให้กับทามิโอ ในห้องของทามิโอนะครับอาจจะแคบไปหน่อย แต่ก็มีข้อดีอยู่บ้างนั่นก็คือราคาถูก ทั้งสองคนนั้นได้คุยถึงเรื่องหอพักที่เก่านะครับจู่ๆก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาแทรกเนื้อเรื่องด้วย เธอคนนี้มีชื่อว่ามิซาโอะจู่ๆก็ได้มาบอกทั้งสองคนว่าห้องนั้นได้มีคำสาปอยู่ และมีแค่เธอเท่านั้นถึงจะสามารถไล่คำสาปนี้ได้ เธอได้บอกนะครับว่าระหว่างที่เธอได้ดูหอพักอยู่นั้นก็ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งมองมาทางนี้อยู่ ส่วนมิซาโอะนะครับก็ได้เป็นเพื่อนร่วมห้องของทั้งสองคนนี้เหมือนกัน แต่นะครับผมเพราะเธอนั้นได้มีสีหน้าที่มืด ทุกคนจึงไม่ได้พูดกับเธอ และเห็นแค่ตัวเธอนั้นเป็นคนแปลกๆที่ไม่มีเพื่อนทามิโอนะครับก็ได้พูดว่าเธอคนนี้นั้นเป็นเพื่อนสมัยเด็กกับเขา และยังได้เป็น stalker หรือว่าโรคจิตที่ได้ติดตามเขามาโดยตลอด ในตรงนี้ทามิโอนั้นรู้สึกว่าเขาจะเกลียดเธอ สาเหตุนั้นก็เพราะว่าตั้งแต่เด็กจนโตเธอนั้นได้ติดตามทามิโอมาโดยตลอด เธอได้บอกกับทามิโอนะครับว่าในห้องนั้นได้มีพลังผีวิญญาณที่รุนแรงอยู่ แต่นะครับระหว่างที่คิโยชิกำลังจะเชื่อนั้นทามิโอก็ได้พูดออกมาว่ามิซาโอนั้นเป็นโรคจิตที่ได้เชื่อเรื่องผีวิญญาณและยังเชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวอีกด้วย สมัยก่อนเธอนั้นได้มาบอกรักทามิโออยู่หลายครั้ง แต่ทุกๆ ครั้งนั้นเขาก็ได้ปฏิเสธเธอไป นอกจากนี้นะครับเธอยังได้บอกว่าเธอเป็นวิญญาณที่เกิดใหม่มาจากยุคเก่าของญี่ปุ่น สรุปก็คือความสามารถของเธอนั้นสามารถพูดคุยกับแมลง มนุษย์ต่างดาวและวิญญาณ และเธอนั้นยังได้เรียนวิชากับหมอผีอีกด้วยทามิโอกับคิโยชิที่ไม่เชื่อเรื่องนี้นะครับก็ได้ถามกับเธอว่าถ้าจะขับไล่วิญญาณต้องทำยังไง เธอจึงได้อธิบายว่าต้องให้เธอนั้นพูดคุยกับดวงวิญญาณเหล่านั้น เพื่อที่จะให้พลังของวิญญาณนั้นไม่อาฆาตแล้วเธอก็จะใช้ป้ายยันต์ ฟังดูแบบปกติดีนะครับผมเห็นแบบนี้แล้วอยากพกหม้อแม่นาคไปขายที่ญี่ปุ่นเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเธอจึงได้บอกว่าให้เธอนั้นไปนอนที่ห้องของทามิโอในคืนนี้ แต่ก็นะครับทามิโอเองก็ไม่ได้ชอบเธอจึงจำเป็นได้ปฏิเสธเธอไป ระหว่างที่ทั้ง 3 คนนั้นได้คุยกันแบบสนุกนะครับ ต่อจากนั้นก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านครับ คืนแรกนั้นได้เริ่มขึ้นสถานที่เป็นห้องของทามิโอ ห้องของเขานั้นก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก มีห้องน้ำแล้วก็ห้องอาบน้ำห้องครัวแล้วก็ห้องนอนเท่านั้น ทามิโอที่ได้มาถึงห้องตนเองนะครับ เขานั้นก็ได้คิดเรื่องที่มิซาโอะพูดเหมือนกัน คิดได้อยู่สักพักก็ได้ยินเสียงกิ่งดังขึ้นอยู่หน้าประตู ในตรงนี้นะครับผมก็จะมีทางให้เราเลือกระหว่างเปิดประตูหรือว่าส่องดูจาก scope ก่อน แน่นอนครับว่าถ้าเป็นคนปกติต้องส่องดูที่ scope ก่อนอยู่แล้วทามิโอเองก็ได้ส่องดูแล้วนะครับแต่ก็ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น และพอเลือกเปิดประตูออกไปดูแล้วนะครับก็ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเช่นเดียวกัน เหมือนอย่างกับว่าได้มีคนมาแกล้งกดออดทามิโอที่คิดว่าไม่มีอะไรเขาจึงได้กลับไปที่ห้องของตัวเองอีกครั้ง แต่ระหว่างที่ได้กลับไปถึงห้องนั้นก็ได้ไปเจอของเหลวสีแดงทามิโอเองก็ไม่รู้ว่าเป็นสีหรือว่าเลือดเหมือนกัน เขาจึงได้เช็ดต่อจากนั้นก็ได้นอนแบบปกติ พร้อมกับคิดเรื่องคำสาปที่มิซาโอได้พูดไว้ ตื่นมาอีกรอบนะครับก็อยู่ที่เวลาประมาณตี 1และได้ยินเสียงอ่อนเรียกจากประตูอีกครั้งทามิโอในตรงนี้มีสีหน้าที่ซีดนะครับแต่เขาก็ได้บอกว่าอยากจะออกไปดู ครั้งนี้ได้เป็นดวงตาของผู้หญิงคนหนึ่งไม่ใช่แค่ทามิโอคนเดียวครับผมที่ได้สะดุ้งตอนที่ผมเล่นก็สะดุ้งเหมือนกันทามิโอที่ได้ตกใจกลัวต่อจากนั้นก็ได้วิ่งกลับเข้าไปที่ห้องนอนของตนเองในคืนนี้เขาได้พยายามข่มตาลงพร้อมกับหัวใจที่สั่นต่อจากนั้นก็ได้หลับจนถึงเช้าถึงแม้อย่างนั้นนะครับเสียงอ่อนจากประตูก็ไม่ได้หยุดเลยในคืนนั้นวันต่อมานะครับทามิโอก็ได้เอาเรื่องนี้ไปพูดให้กับคิโยชิเขาเองนั้นก็เชื่อเหมือนกันแต่ไม่คิดว่าจะเป็นวิญญาณเพราะว่าสิ่งที่ทามิโอเห็นก็เป็นแค่ใบหน้าของผู้หญิงอาจจะเป็นใครสักคนที่คอยติดตามทามิโออยู่ก็ได้แต่ถึงแม้จะไม่ใช่วิญญาณมากดอ่อนเวลาตี 1เป็นใครก็กลัวอยู่ดีและระหว่างที่ทั้งสองคนนั้นกำลังจะพูดชื่อมิซาโอะเธอเองก็ได้เข้ามาแทรกเรื่องนี้พร้อมกับยังได้บอกอีกว่านั่นไม่ใช่เธอเพราะว่าในเวลานั้นเธอได้บอกว่าเธอกำลังส่งสัญญาณกับมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่สวนสาธารณะแต่สัญญาณที่เธอส่งไปนั้นได้มีสัญญาณที่ขาดหลุดไปก่อนคิโยชินะครับก็ได้พยายามถามเธอว่ามีใครพิสูจน์ได้ไหมเธอก็ได้บอกว่าเมกิวสึที่เป็นตำรวจอยู่ดวงดาวสามารถพิสูจน์ได้เขานั้นเป็นมนุษย์ต่างดาวแบบชนิดแมลงไม่ต้องงงครับทุกคนว่าเมกิวสึนั้นเป็นใครตัวผมเองก็งงเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเธอจึงได้คิดที่จะอาสาไปที่ห้องของทามิโอถึงแม้อย่างนั้นนะครับทามิโอก็ได้ปฏิเสธอยู่ดีเพราะว่าถ้าเธอได้มาที่ห้องเขาแล้วนะครับทามิโอกลัวว่าเธอนั้นจะเป็นคำสาปที่ห้องเขาเป็นคนต่อไปมิซาโอะนะครับยังได้พูดอีกว่าคำสาปนั้นได้ติดตัวเธอตอนที่เธอเปิดประตูครั้งแรกแล้วและตอนนี้วิญญาณนั้นก็ยังติดตัวทามิโออยู่ด้วยสักพักเธอก็นึกขึ้นได้ว่าเธอมีธุรกิจกรรมที่กำลังจะทำกับปีศาจเธอจึงได้วิ่งออกนอกห้องไปทั้งสองคนที่กำลังพูดว่าจะเอาไงต่อจากนี้นะครับทามิโอก็ได้บอกอยากให้คิโยชินั้นมาเป็นเพื่อนในคืนนี้ด้วยแต่เพราะคิโยชินะครับได้มีงานทำไปด้วยจึงไม่สามารถไปได้เขาจึงได้บอกแค่ว่าให้ระวังตัวพร้อมกับยังได้ล้อเลียนทามิโอว่าเป็นเด็กขี้กลัวอีกคืนที่2ได้เริ่มขึ้นกลับมาถึงบ้านนะครับทามิโอนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรพอได้เดินเข้าไปที่ห้องตนเองก็ได้เห็นหนังสือเล่มหนึ่งตกอยู่หนังสือที่ได้ตกลงมานั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือหนังสืออะไร นอกจากนี้แล้วระหว่างที่เขาได้เดินออกมาจากห้องน้ำนั้น ก็ได้เห็นตุ๊กตาตัวหนึ่งวางไว้ที่หน้าห้อง และยังรู้สึกได้ว่าห้องที่ตัวเองอยู่นั้นเริ่มมืดอีกด้วย ส่วนครั้งแรกที่เขาได้เห็นตุ๊กตานะครับก็รู้สึกขนลุกทามิโอจึงได้เอาตุ๊กตานั้นไปวางไว้ที่นอกห้อง และระหว่างนั้นยังได้มีเงาสีดำเข้าไปอยู่ในห้องของทามิโออีกด้วย ระหว่างที่ทามิโอนั้นเตรียมตัวจะเข้านอนก็ได้ยินเสียงอ่อนดังขึ้น พอเขาได้ส่องจาก scope ดูแล้วนะครับ ข้างนอกประตูนั้นเป็นคิโยชิที่ได้ยืนอยู่นอกห้องทามิโอที่ได้คิดว่าเป็นเพื่อนที่มาเยี่ยมตัวเอง แต่จู่ๆก็ได้ตกใจเพราะเสียงโทรศัพท์หนึ่งดังขึ้นมา ในสายโทรศัพท์นั้นเขียนว่าคิโยชิ สายนั้นก็คือมาจากคิโยชิที่ได้โทรมาทามิโอได้รับโทรศัพท์นั้นในสายก็ได้มีเสียงคิโยชิเช่นเดียวกัน ในโทรศัพท์นั้นเขาบอกว่าเพิ่งทำงานเสร็จตอนนี้เขาอยู่ที่สถานที่ทำงานทามิโอที่ได้รู้เรื่องนี้นะครับก็ได้ส่องไปที่ scope อีกรอบ แต่ว่าข้างนอกนั้นไม่มีใครยืนอยู่ เขาจึงถามคิโยชิอีกรอบว่าได้แกล้งเขาอยู่หรือเปล่า แต่ว่าคิโยชินะครับก็ไม่รู้ว่าทามิโอนั้นพูดเรื่องอะไร ทามิโอจึงได้กลับเข้าไปที่ห้องและได้อธิบายเรื่องเมื่อกี้ให้คิโยชิฟัง คิโยชิที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วนะครับเขาจึงได้อธิบายอีกว่าคิโยชิได้ถามรุ่นพี่ที่ทำงานเดียวกัน ห้องที่ทามิโออยู่นั้นเคยมีคดีหนึ่งเกิดขึ้นอยู่ รุ่นพี่คนนั้นเขาเคยรู้จักกับคนที่เคยอยู่ห้องนี้มาก่อน ในห้องนี้สมัยก่อนนั้นเคยมีผู้หญิงที่ได้เรียนมหาลัยอยู่ที่นี่ แต่เพราะเธอได้ถูกปฏิเสธบอกเลิกไป เธอจึงรับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้นและได้จบชีวิตอยู่ในห้องอาบน้ำเรื่องนี้ได้เกิดขึ้นประมาณ 2 ปีก่อน กว่าคนข้างห้องจะรู้ตัวก็ประมาณ 2 อาทิตย์ เพราะว่าได้มีกลิ่นเน่าเหม็นออกมาจากห้อง ส่วนคนใหม่ที่ได้มาเช่าอยู่ที่นี่ก็อยู่ได้ไม่นานเหมือนกัน นอกจากนี้แล้วบางคนก็ยังได้เป็นโรคหัวใจอีกด้วยทามิโอเองที่ได้ฟังเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกกลัวจึงได้ขอร้องคิโยชิว่าวันนี้ฉันขอไปนอนห้องนายได้ไหม แต่เพราะคืนนี้นะครับแฟนของคิโยชินั้นจะมาที่ห้องทามิโอจึงได้ถูกปฏิเสธไปคิโยชิในตรงนี้ก็แทนที่จะเป็นห่วงนะครับแต่ว่าเขานั้นก็ได้บอกกับทามิโอว่าไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะว่าคนที่อยู่ในห้องนั้นมีแค่ทามิโอกับผู้หญิงมหาลัยที่ได้ฆ่าตัวตายไม่มีใครนอกจากนั้นจึงไม่ต้องเป็นห่วง ทั้งสองคนที่ได้คุยกันได้สักพักนะครับก็ได้เข้าเรื่องหนึ่งขึ้นมาคิโยชินั้นก็ได้พูดถึงเรื่องมิซาโอจังว่าเธอเป็นคนน่ารักทามิโอในตรงนี้เองก็ได้งงอยู่นะครับว่าหมายความว่ายังไง เขาได้บอกว่ามิซาโอนั้นดูดีๆแล้วก็เป็นคนน่ารัก ขอบตาของเธอนั้นอาจจะดำแต่ถ้าได้ฝนให้กับเธอ เธออาจจะสวยขึ้นมาก็ได้ ยังได้บอกกับทามิโออีกว่าถ้าเขาไม่ชอบจริงๆ ฉันขอเธอคนนี้ได้ไหม แต่ว่าทามิโอในตรงนี้นะครับผมก็ได้ห้ามคิโยชิไว้ เพราะว่าในสายตาของทามิโอนั้นเห็นแค่มิซาโอเป็นแค่โรคจิต และยังได้ถามเรื่องแฟนของคิโยชิมิคิโกะอีกด้วยว่าเป็นยังไงบ้างคิโยชิจึงได้ตอบกลับมาว่ามิคิโกะเองก็น่ารักอยู่เหมือนกันแต่เขาคิดว่ารักของเขานั้นคงอยู่ได้ไม่นาน ด้วยเหตุผลที่นิสัยของเขากับของเธอนั้นไม่เหมือนกันคิโยชิจึงได้คิดที่จะบอกเลิกมิคิโกะแต่ถึงแม้อย่างนั้นทามิโอก็ได้เตือนคิโยชิว่าอย่าเอามิซาโอะเป็นแฟนดีกว่า เหตุผลนั้นก็เพราะว่าเป็นผู้หญิงที่โรคจิตคิโยชิที่ได้ฟังคำนี้แล้วนะครับก็ได้แกล้งตอบกลับไปว่านายกำลังหึงอยู่หรือเปล่า และได้บอกลากันทั้งสองคนก็ได้วางสายลง ระหว่างที่ทามิโอนั้นเตรียมตัวจะเข้านอนแล้วนะครับในเวลาเดิมก็ได้ยินเสียงอ่อนดังขึ้นทามิโอเองก็ได้สงสัยพร้อมกับส่อง scope ออกไปดู ในครั้งนี้นอกกระจกนั้นเป็นมิซาโอะที่ได้โผล่มา เธอนั้นได้บอกว่าเป็นห่วงทามิโอจึงได้มาหาที่ห้อง นอกจากนี้เธอยังสัมผัสได้ว่ามีพลังวิญญาณที่รุนแรงอยู่ในห้องอีกด้วย เธอจึงคิดว่าทามิโอนั้นกลัวอยู่ตอนนี้ และเธอนั้นยังบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อนในคืนนี้อีก เธอนั้นได้ขอให้ทามิโอเปิดประตู แต่ว่าทามิโอในตรงนี้ก็ไม่เชื่อนะครับ และถ้าทามิโอไม่เปิดให้เธอ เธอก็จะเปิดเอาเอง เขาที่รู้สึกกลัวนะครับ จึงได้วิ่งกลับไปที่ห้อง แต่ถึงแม้อย่างนั้นเสียงของมิซาโอะนะครับก็ได้เรียกอยู่หลายครั้ง จนเขาได้คิดว่าอาจจะเป็นมิซาโอะตัวจริงก็ได้ แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจริงเขาเองก็ไม่อยากจะเปิดอยู่ดี สักพักนะครับก็ได้มีเงาสีดำปรากฏขึ้น เงาสีดำนั้นได้พูดมาข้างหูทามิโอว่าทำไมถึงได้เกลียดฉัน และยังได้บอกอีกว่าทำไมถึงบอกเลิกฉัน เขาที่ได้เห็นใบหน้านี้แล้วก็ได้ตกใจพร้อมกับร้องเสียงดัง จู่ๆนะครับมิซาโอะก็ได้วิ่งเข้ามาในห้องของทามิโอพร้อมกับได้ท่องคาถาที่แปลกประหลาด สักพักวิญญาณนั้นก็ได้หายไป เธอบอกว่าได้ใช้ยันในการขับไล่ดวงวิญญาณ แต่ก็ได้แค่ขับไล่ชั่วคราว เพราะว่าดวงวิญญาณนี้ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก ตอนนี้ทำได้แค่ให้ดวงวิญญาณนั้นอ่อนตัวลงแค่นั้น ทามิโอในตอนนี้เองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และยังได้ถามมิซาโออีกว่าเธอเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไง มิซาโอเองก็ได้บอกว่าเธอได้แอบขโมยกุญแจของทามิโอนั้น เอากุญแจไปทำกุญแจอีกดอก ทามิโอเองก็ไม่พอใจและยังได้ไล่มิซาโอออกจากห้อง แต่ถึงแม้อย่างนั้นมิซาโอก็เชื่อว่าถ้าเธอไม่อยู่ด้วย อาจจะโดนดวงวิญญาณนั้นเข้าจู่โจมอีกก็ได้ เขาจึงไม่มีทางเลือกและให้มิซาโออยู่ด้วยคืนนี้ จากการพูดคุยแล้วทั้งสองคนที่ได้นอนห้องเดียวกันนั้นไม่ใช่ครั้งแรก ตอนที่ทั้งสองคนนั้นเป็นเด็กก็เคยนอนด้วยกัน ในระหว่างที่นอนอยู่นั้นทามิโอก็ได้คิดที่จะเข้าไปดูใบหน้าของมิซาโอที่ได้นอนหลับอยู่ แต่ว่ามิซาโอนั้นได้รู้ตัวจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถึงเช้า ตื่นเช้าขึ้นมานะครับมิซาโอก็ได้ทำกับข้าวพร้อมกับทิ้งจดหมายไว้ ทามิโอเองที่ได้เห็นก็ไม่ได้กินแต่อย่างใดนอกจากนั้นยังได้ทิ้งข้าวที่มิซาโอทำไว้ลงถังขยะอีกด้วย ภาพได้ตัดไปที่ห้องเรียนทามิโอที่กำลังพูดคุยกับคิโยชิอยู่ เขาได้อธิบายเรื่องเมื่อวานที่ได้เกิดขึ้นให้กับคิโยชิฟัง คิโยชิเองก็ได้เป็นห่วงอยู่นะครับ แต่เรื่องที่เขาสนใจมากกว่านั้นก็คือมิซาโอนั้นได้เข้าไปนอนที่ห้องของทามิโอ พอคิโยชิที่ได้พูดคำนี้ขึ้นเพื่อนในห้องทุกคนก็ได้มองมาทางนี้ นอกจากนี้มิซาโอเองก็ได้เข้ามาพูดคุยด้วยเหมือนกัน และเธอยังได้พูดคุยอีกว่าทามิโอได้พูดแบบนั้นแบบนี้ให้ทุกคนเข้าใจผิดอีกด้วย ครั้งนี้เธอได้คิดที่จะให้เทพบอดี้การ์ดที่เธอเลี้ยงไว้ให้กับทามิโอ แต่ถึงแม้อย่างนั้นทามิโอก็ได้ปฏิเสธมิซาโอไป เพราะเมื่อคืนนั้นเธอได้ใช้ยันโจมตีดวงวิญญาณ ในคืนนี้ดวงวิญญาณอาจจะโกรธก็ได้ ถ้าทามิโอนั้นรู้สึกกลัวมิซาโอได้บอกกับเขาว่าให้โทรหาเธอทันที ลงท้ายด้วยเสียงหัวเราะที่มีคำสีแดง ต่อจากนี้จะเป็นคืนที่ 3 ครับผม ในคืนนี้พอกลับไปถึงห้องนะครับ ก็ได้เห็นรอยมือสีแดงติดอยู่ที่กระจก พอได้เปิดกระจกออกไปนอกห้องแล้ว ทามิโอนั้นก็ไม่ได้เห็นใคร แต่ว่าด้านบนนั้นได้มีดวงวิญญาณอยู่ กลับมาในห้องอีกรอบก็ได้เห็นตุ๊กตาตัวเดิมอีกเช่นเคย เขาเองนั้นก็ได้ตกใจแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปจับตุ๊กตาตัวนั้น พอเดินออกมาจากห้องก็ได้ยินเสียงในห้องนอนอีกครั้ง และครั้งนี้ได้เข้าไปดูปรากฏว่าได้เห็นตุ๊กตานั้นเต็มห้องอยู่ นอกจากนี้แล้วข้างนอกก็ยังได้ยินเสียงออดดังขึ้นอีกรอบ ด้านนอกประตูนั้นเป็นมิซาโอะอีกเช่นเคย เพราะเรื่องเมื่อวานที่ได้เกิดขึ้นนะครับ เขาจึงสองจิตสองใจว่ามิซาโอะนั้นเป็นตัวจริงหรือเปล่า แต่ถ้าในตรงนี้เราเปิดออกไปแล้วนะครับ ก็จะกลายเป็น game over ในทันที และถ้าไม่เลือกที่จะเปิดทามิโอก็จะเอ่ยขึ้นว่า ถ้าเป็นมิซาโอะตัวจริงเธอนั้นจะมีกุญแจสำรองอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่นอกประตูต้องเป็นมิซาโอะตัวปลอมแน่ๆ เขาได้ส่องเข้าไปใน scope อีกรอบนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ก็ไม่ได้เจอใคร หันหลังกลับมาอีกทีด้านหลังของเขานั้นเต็มไปด้วยรอยเลือด แต่ถึงแม้อย่างนั้นนะครับทามิโอก็ยังคิดว่าเป็นซอสมะเขือเทศอยู่ ในห้องน้ำนั้นก็เต็มไปด้วยรอยเลือดเหมือนกันคิโยชินะครับได้บอกว่าเธอนั้นได้จบชีวิตอยู่ในห้องอาบน้ำถ้ากดสำรวจในห้องอาบน้ำก็จะเป็นประมาณแบบว่า เป็น ending ที่เขียนไว้ว่าตายไปด้วยกัน แต่ถ้าได้กลับไปที่ห้องโดยไม่สำรวจไฟในห้องนั้นก็จะดับลง และพอรู้ตัวอีกทีในห้องนั้นก็จะเต็มไปด้วยเลือด ทามิโอนั้นได้พยายามเอาเบรกเกอร์ขึ้นอยู่ แต่ถึงแม้อย่างนั้นไฟก็ไม่ติด เขาจึงได้รู้สึกกลัวจู่ๆมิซาโอะก็ได้โทรมา ได้อธิบายสถานการณ์และเธอยังได้บอกว่า วิญญาณนั้นตอนนี้น่าจะอยู่ที่ด้านหลังของเขาทามิโอที่ได้หันหลังไปดูก็ได้สลบในสถานที่นั้นทันที ระหว่างที่หลับอยู่นั้นก็ได้ฝันถึงมิซาโอะในตอนที่มิซาโอะนั้นเป็นเด็กนักเรียน เธอนั้นได้เห็นดวงวิญญาณและสิ่งแปลกๆมากมาย เพราะฉะนั้นเธอจึงถูกแกล้งมาโดยตลอด แต่พอทามิโอที่บอกว่าเธอสุดยอดที่ได้เห็นสิ่งเหล่านั้น มิซาโอะจึงได้มีกำลังใจและคิดที่จะเดินหน้าต่อไป ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนั้นเธอคงไม่มีชีวิตในตอนนี้ รู้ตัวอีกทีทามิโอได้ลืมตาขึ้นเวลา4 ทุ่มอยู่ที่ห้องของตนเอง เขาได้คิดที่จะออกจากห้องนี้และไปพักที่อื่น แต่ระหว่างจะออกนั้นก็ได้เห็นเงาปริศนาที่กำลังกันประตูไว้อยู่ เงานั้นได้บอกว่าฉันดีใจที่คุณบอกว่าชอบฉัน และยังพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่เคยได้ไปด้วยกัน เธอนั้นได้บอกว่ามีความสุขมากที่ได้ใช้ชีวิตกับเขา ทามิโอที่ไม่มีทางเลือกจึงได้แค่กลับห้องของตนเอง ดวงวิญญาณนั้นได้ถามกับทามิโอว่าทำไมถึงไม่เป็นฉัน และทำไมถึงได้บอกเลิกเธอในตอนนั้น ทามิโอจึงได้บอกว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายที่บอกเลิกเธอในตอนนั้น และดวงวิญญาณยังได้ถามอีกว่าผู้หญิงที่มาเมื่อวานเป็นใคร ต่อจากนี้ก็จะมีทางให้เราเลือกครับผมทั้งหมดที่อยู่ในนี้เป็น bad ending มีแค่คำตอบเดียวที่เป็นคำตอบที่ถูก ถ้าเลือกว่าผู้หญิงเมื่อวานเป็นแค่ stalker ตัวเกมก็จะ over ทันที พร้อมกับจบด้วยคำว่าอยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ถ้าเลือกที่จะบอกว่ามิซาโอนั้นเป็นแฟน วิญญาณนี้ก็จะบอกว่าไม่ให้อภัยและก็เข้ามาทำร้ายอยู่ดี แต่ว่าสักพักมิซาโอก็ได้เข้ามาทันเวลา เธอได้ยินสิ่งที่ทามิโอพูดทุกอย่างในเมื่อกี้ และยังได้อัดเสียงที่ทามิโอบอกว่ามิซาโอนั้นเป็นคนรัก แต่ในสถานการณ์ตอนนี้ทามิโอก็ได้บอกให้เธอรีบช่วยเขาก่อน ดวงวิญญาณนั้นได้หันไปที่มิซาโอพร้อมกับยังบอกเธอว่าเธอนั้นเป็นแมวที่ขโมยแฟนของฉันไป แต่ถึงแม้อย่างนั้นมิซาโอก็ได้ตอบกับดวงวิญญาณไปว่า เธอกับทามิโอได้ผูกชะตาตั้งแต่ชาติที่แล้ว และยังได้ไล่มนต์คาถาที่มีชื่อว่าผีลูปีลูปีลูปีปี ดวงวิญญาณก็ได้ร้องขึ้นพร้อมกับได้หายไป ครั้งนี้ป้ายยันที่เธอได้ใช้นั้นค่อนข้างมีพลังมาก และส่วนดวงวิญญาณนั้นคงไม่ปรากฏตัวให้เห็นอีกชั่วคราวทามิโอก็ได้พยายามขอบคุณมิซาโอะแบบรู้สึกเขินอยู่บ้าง แต่ว่าเธอนั้นก็ไม่คิดที่จะรบกวนทามิโอและได้บอกกับทามิโอว่าเธอจะกลับบ้านแล้วในตอนนี้ทามิโอที่ได้เห็นมิซาโอะในครั้งนี้ก็รู้สึกเสียดายในอะไรบางอย่าง เขาจึงได้เรียกเธอไว้และบอกให้เธอพักอยู่ที่นี่ก่อน และพรุ่งนี้ค่อยไปโรงเรียนกับเขาตอนเช้า มิซาโอะเองที่ได้ยินทามิโอพูดแบบนี้นะครับก็รู้สึกตกใจอยู่เล็กน้อย ทามิโอก็ได้บอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดเธอก็ไม่ได้แปลว่าจะเกลียดมากขนาดนั้น แค่ไม่ชอบที่เธอเป็น stalker และเป็นผู้หญิงด้านมืด และยังบอกว่าไม่ชอบกินอาหารของเธอที่ทำไม่อร่อย สุดท้ายนี้ก็บอกว่าตอนนี้ดึกแล้วให้รีบเข้าไปนอน ระหว่างที่ทามิโอได้เดินเข้าห้องไปแล้วนะครับ วิญญาณตัวนั้นได้ปรากฏตัวขึ้นอีกรอบ มิซาโอได้หันหลังกลับพร้อมกับหัวเราะอยู่เล็กน้อย และได้บอกขอบคุณดวงวิญญาณนั้น ดวงวิญญาณนั้นก็ได้เชื่อฟังมิซาโอพร้อมกับบอกว่าฉันทำเกินไปไหม มิซาโอเองก็ได้ตอบกลับว่าถ้าไม่ทำถึงขนาดนั้น ทามิโอเองคงไม่สั่นเหมือนลูกหมาที่น่ารักและมาบอกให้เธอช่วย สรุปก็คือทั้งหมดที่ทำมาเป็นแผนของมิซาโอทุกอย่าง และได้บอกให้ผีตัวนั้นไสหัวออกไปได้ ตัวเกมก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ครับผม น่ากลัวกว่าผีก็มิซาโอจังนี่แหละครับ ส่วนวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้วันหน้าจะมาทำใหม่อีกทีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม bye ครับอ๋อแล้วก็สุดท้ายนี้ลืมบอกเป็นคลิปแรกครับผมที่ผมได้ลงสวัสดีปี 2025 ครับทุกคน